Good morning.
กูก็ดี
Good morning everybody. ว้า
โอ้ย
<laughs> เช้าแล้ว
แม่น้องตื่นก่อนน้องตื่นก่อน
เช้าแล้วเช้าแล้วโอ้โห
น้อง อ่ะตื่นก่อนเลย
Good morning baby ทั้งสองนอนอิ่มไหมคะ
แล้วหมวกหนูล่ะ
โอ้บรรยากาศตอนเช้า
พ่ อหมวกหนูไปไหน
อยู่บนรถพ่อสวัสดีตอนเดี๋ยวนะทุกคนหันมาหาพ่อก่อนเดี๋ยวนะหันมาหาพ่อก่อนได้ไหมมองพ่อก่อนแล้วบอกว่าสวัสดีตอนเช้าจ้านะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะตื่นเช้าค่ะ
เอายกมือด้วยสิเอาใหม่สวัสดีตอนเช้านะหนึ่งสองสาม
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
อ่ะพ่อพร้อมพ่ออีกครั้งก่อนฮัลโหลอีกหนึ่งครั้งพ่อแล้วนะหนึ่งสองสามสวัสดีตอนเอาใหม่เอาใหม่ใหม่สวัสดีตอนเช้า
แค่ขวบเดียว
เช้าแล้วพี่น้องเอ้ยลูกข่อยตื่นนอนบัดที่นี่ลูกข่อยว้าวบรรยากาศยามเช้ากับชุดนอนของเขากินซะไม่กินจะหิวโชว์ใส่หมวกคือเถอะวะ
หนูมีอยู่แต่อยู่บนรถ
นี่เหรอสบายสีเจ้ากันนี่ยามเช้าอากาศสดชื่นแจ่มใสกรุงเทพแบงคอก
สีแดงเลยสีแดงมันสีนะสีแดงนะของสีดำจำไหมเนี่ยสีน้ำตาลโตเกียวโบเป็นสีฟ้า
ไหนอันนี้เหรอ
นะไม่ใช่อันนี้มันคือดินสอตรงนี้นี่ปะนี่อีบ้านนี่
นี่เหรอ
เออขอไพ่เนี่ยพี่จะต้องระบายนี้
นี่เหรอไม่ใช่อย่างเนี้ย
สีขาวเนี่ยเวลาเราเปื้อนเนี่ยใช่ไหมเราก็ระบายไป
ไหนบอกว่าอันไหนแล้วอ่ะ
แล้วโตเกียวจะระบายหนังสืออะไรล่ะ
ดื้อเลย
ไปเอาหนังสือไป
จ๊ะเอ๋
มาแล้วโอเคมาระบายได้เลย
แล้วสีของแดงไปไหนอ่ะ
สีแดงเหรอ
สีแดงเหรอครับครับ
นี่
สีแดงอีก
ยังมีแล้ว มีแต่สีส้ม
มีแบบน้ำตาลแล้วค่ะ
<coughs> ไม่สีน้ำตาลเหรอ น้ำตาล
น้ำตาลเอามาไม่มีละคะ
เป็นอันนี้
เอาสีแดงมาไม่
เกียวมีแค่นี้นะ
โอเคค่ะ
อาเกียวมีอันนี้ด้วยก็มีดินสอด้วย เผื่อเกียวต้องวาดอะไรนี่ของพี่เป็น เคพี่เอาวันนี้เกียวนี้ แล้วก็ต้องเอาอันนี้ เอาอันนี้ ไอ้ มาพอแล้ว มันเท่ากันแล้วนี่ เฮ้ย อย่างไร
เลย ถ้ามันเอามา
พอแล้วเกียวพอแล้ว มาระบายสี ระบายเร็วๆวันนี้จะได้ระบายมันต้องเกี่ยวเอ้ย ระบายเร็วๆมา
จะเปลี่ยนชื่อ
ระบาย ระบาย วางไว้ เนี่ยเอาไว้ตรงนี้
เช้านี้นะครับ
แล้วก็ระบายสี
กินน้ำก่อนพี่น้อง ดื่มน้ำตอนเช้าก่อน
มานี่ พ่อหนูปวดฉี่ หนูปวดฉี่ พ่อหนูปวดฉี่
ค่ะ ไปค่ะ ไปห้องน้ำค่ะ